งบ ทุนทำบุญศาลาบูรณะวัดที่ถ้ำภูหลวง สาม สมทบทุนสร้างพญานาคองค์ใหญ่สี่
ทำกำแพงกันดี
ทำกำแพงกั้นดินสไลด์นะครับเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
มาเป็นจำนวนเงินสี่ส่วนนะครับ
ครับผมสี่ส่วนเนาะครับจะซื้อ
ส่วนละ สามพัน บาทนะครับ
ซื้อหมวกกันน็อกแล้วก็เหลือประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะครับ ครับ
เอากระดาษมาให้ด้วยนะคะจะได้
ครับ
ก็ขอบคุณคุณแพทริกพัดบุญนะครับและบิดามารดานะครับและพี่แต้วอเมริกานะครับ ที่มอบเงิน
ขอบคุณ
ครอบครัวละ หกพัน บาทนะครับที่ช่วยสนับสนุน สิ่งที่ลุงพลกำลัง สร้างอยู่นะครับคือ สมทบทุนทำบุญนะครับ บูรณะวัดพื้นทำพื้นศาลาวัด สำนักสงฆ์นะครับไม่ใช่วัดนะครับสำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันนะครับ แล้วก็สร้างปู่พญานาคนะครับแล้วก็ทำกำแพงกั้นดินสไลด์นะครับ ก็ จะแยกเงินสามเป็นสี่ส่วนนะครับส่วนหมวกกันน็อกที่กัปตันดัมซิ่งได้ซื้อมานะครับ
ครับผม ซื้อมาแล้วครับ
ก็ขอบคุณ พี่กัปตันดัมซิ่งด้วยนะครับก็ฝากติดตามกัปตันดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับผมครับผม
พี่แต้วอเมริกาใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ไปด้วยใช่ไหมที่วันอ่ะ
บ่ต้องไป
ถ่ายจักหน่อย
บ่ต้องไป
อ้าว
ฮะ
ถ่ายเก็บไว้จักหน่อยเป็นเจ้าของร้านต้องถ่ายเก็บไว้ให้เอฟ
ไป
ซี ดู
ใครจะไปวัดด้วย